ชมบรรยากาศยามแลงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งควายกับนกเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง ข้างสวนยางของเรานี้เลยเองค่ะ ข้างสวนยางเราเองจ้า ควาย เสียงจากธรรมชาตินะคะเนาะ สวยงามตามธรรมชาตินะคะ บรรยากาศบ้าน บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกบ้านนา อืม มีวัวมีควาย สวยงามตามธรรมชาติ วิถีของคนชนบท มาทางนี้ก็จะเป็นป่า ป่าไม้ ป่ากิก ป่าฮัง สวนอ้อย สวยงามไปตามธรรมชาติ ควายก็มีตัวเดียว ยามแลงห้าโมง ห้าโมงแลงก็ยังมีแดดอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ตามบ้านเฮาเนาะ เบิ่งต้นจิกใหญ่ ซุมที่อยู่ทางไกลก็เบิ่งเด้อพี่น้องธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนา ชมความสวยงามของธรรมชาติ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า